เหรียญพระแก้ว 2475 สวัสดีครับ เหรียญนี้คือเหรียญพระแก้วมรกตนะครับ สร้างเพื่อสมโภชบูรณะวัดพระแก้วนะครับเพื่อให้ สำหรับงานสมโภชกรุง150 ปีนะครับ ปี 2475 อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงนี่ราคาจะย่อมสุดนะครับ เหรียญของทุกเนื้อนะครับจะเป็นขอบกระบอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขอบกระบอกขอบกระบอกคือจะขอบจะเรียบ นะครับ ขอบเรียบนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงนี่จะไม่มีชื่อโรงงานไม่มีชื่อโรงงานนะครับ ถ้าเป็นเนื้ออื่นเนี่ยจะมีชื่อโรงงานบ้างนะครับ แต่เนื้อนี้เนี่ยทองแดงนี่จะไม่มีชื่อโรงงาน นะครับ อันนี้แบบผิวหิ้งนะครับ เพราะว่าดูจากผิวต่างๆเนี่ยก็คือไม่ได้เก็บรักษาอะไรดีนักนะครับ ผิวหิ้ง ถ้าเก็บดีๆเนี่ยก็ จะวิ้งอยู่นะครับ ทั้งที่เป็น 2475 นะครับ แต่องค์นี้ถือว่าผิวหิ้ง ก็ทองแดงก็กลับแล้วนะครับ หลายปีแล้วนะครับ เหรียญ 8-90 ปี นะครับ นี่จะเป็นผิวหิ้งนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างจะเป็นเพราะเป็นเหรียญพิธีวังนะครับ วังจัดสร้างเนี่ยค่อนข้างจะดีไซน์สวยงามมากนะครับ พระแก้วนี่ก็ทรงฤดูฝน นะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ มีดอกไม้ เป็นพื้นผนังนะครับ ด้านหลังก็มีเป็นใบจักนะครับ 8 ใบ นะครับ8 ใบแสดงถึงมรรคมีองค์8นะครับ มรรคมีองค์8นะครับ เส้นทางแห่ง ความหลุดพ้นนะครับ มีไว้เป็นสิริมงคลมากนะครับ เหรียญพระแก้วมรกต 2475 เนื้อทองแดง ขอบคุณครับ